สวัสดีครับผมนะเป็นหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมาเจอคลองน้ำน้อยๆครับ เขาลอกหญ้าขึ้นไปตั้งนานแล้วครับจนหญ้าแห้งหมดแล้วตอนลอกทีแรกไม่ได้มาดูนะครับ พอดีมาเจอตอนลอกไปนานแล้ว แล้วก็น้ำแห้งหมดเลยมาขี่มาดูแถวๆนี้ครับตรงนี้มันจะน้ำลึกกว่าตรงอื่นนะครับ ก็คือตรงน้ำตื้นปลามันอาจจะไม่ได้อยู่นะครับปลามันอาจจะมารวมอยู่ตรงน้ำลึกลึกหน่อยนะครับ ลึกก็คือประมาณหัวเข่าประมาณไม่ถึงเมตรนะครับ ตรงนี้ครับแต่ตรงอื่นคือตื้นหมดเลย ตื้นแบบมองเห็นดินนะครับ เดี๋ยวจะลองตีดู ส่วนที่น้ำลึกหน่อยฝั่งนี้ก็สวยครับน่าตีเนี่ย แถวนี้บริเวณแถวนี้มันจะมีน้ำหน่อยนะครับ ปลาน่าจะมารวมกันอยู่แถวนี้ ก็ไม่แน่นะเป็นการคาดเดานะครับเดี๋ยวผมตีฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อาจจะไม่มีปลาก็ได้นะครับ เพราะเรายังไม่เห็นปลาขึ้นเลย เห็นแต่ปลาเล็กๆแต่ปลาช่อนยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลองตีดูเดี๋ยวก็รู้ ผมว่ามีอาการนะเหมือนปลาดันน้ำมานะครับตรงนี้ ตีซ้ำครับ มีขยับอยู่นะครับน่าจะเป็นตัวที่ดันมาทีแรกครับตรงนี้ แต่ไม่ยอมกัด บอกแล้วเผลอกัดจนได้นะครับ หลอกไปหลอกมานะครับตัวนี้ ปลาช่อนนะครับโดนจนได้ เดี๋ยว <laughs> ไอปลาช่อนตัวนี้นะผมใช้เทคนิคการ ทีแรกมันดันน้ำใสนะครับปุ๊บเราจะรู้สึกว่า ปลามันดันน้ำใสคือน้ำมันจะนูนตามหลังมานะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับบางทีเป็นคลื่นน้ำจากเหยื่อเรานะครับแต่ว่าคลื่นน้ำจากปลามันก็จะอีกแบบนึงครับมันจะคล้ายๆกัน ผมเห็นแล้วมันดันน้ำมาสองรอบนะครับไม่กัดผมก็ใช้เทคนิคการตีตรงอื่นก่อนนะครับตีตรงอื่นสัก 2-3 ไม้ครับแล้วก็ ขยับกลับมาตีที่เก่าตีให้เนียนๆนะครับอีกไม้ที่เราขยับตรงที่ปลามอยู่นะครับปลาช่อนพวกนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยทิ้งที่นะครับคือมันอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่บริเวณแถวๆนั้นนะครับ น้อยมากที่ มันจะย้ายที่ ในเวลาอันสั้นนะครับก็คือสมมุติเรานั่งตีอยู่เนี่ยมันดันน้ำใส่อยู่บริเวณเนี้ยมันก็จะอยู่บริเวณใกล้เคียงแถวนั้นนะครับมันจะไม่หนีที่นะครับ ได้ผลครับกลับมาตีซ้ำที่เดิม <laughs> เอาจำนะครับเล้าจริงๆเดี๋ยวเราลองตีซ้ำครับว่าเผื่อมันมีตัวอื่นอีกนะครับผม โอเค ได้เรื่องครับ